สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับผมวันนี้มาเสนอนะครับล้อ wwork นะฮะ XT เจ็ด นะตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง เจ็ดครึ่ง ออฟ สี่สิบแปด นะครับ สีมันมีทำมาแล้วนะ แต่ก็สวยอยู่นะครับ วันนี้ของมันเต็มไปหน่อยนะฮะ ไม่มีที่วางนะนี่พาดูทีละวงแล้วกันนะ wwork XT เจ็ด นะครับผมสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมด โดยรวมสวยเลยนะครับ ดูทีละวง ขอบ สิบแปด นะครับ อุ้ยขอบ สิบแปด เจ็ดนิ้วครึ่ง อุ้ยอุ้ยขอบ สิบแปด เจ็ดนิ้วครึ่งนะ ออฟ สี่สิบแปด นะครับ อืม สวย อืม XT เจ็ด นะครับผม ใส่สบูรุหล่อมากนะ ดูด้านหลัง อ่ะ ดูด้านด้านหน้าก่อน สอนดูล้อแล้วกันนะ ดูด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้จะไม่มี Made in Japan ในด้านหน้านะ มันแล้วแต่รุ่นนะครับ W Work อะครับ Work Emotion นะ อยู่ในตระกูล Emotion นะครับ ก็คือล้อเบา นะให้ดูวงทุกวงแล้วกันถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยอดซับไม่ค่อยขึ้นเลย <laughs> ไม่มีกำลังใจทำนะ ชุดนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่า ด้านหลังพามาดูนะครับ สเปคอยู่นี่ สิบแปด เจ็ดครึ่งเป็นกลับหัวนะ แล้วก็ สี่สิบแปด offset จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Made in Japan จะอยู่ข้างหลัง จะไม่ได้อยู่ในช่องเดียวกันนะฮะ มันจะเป็นขึ้นต้นด้วย Made in ก่อนแล้วก็มา Japan นะครับ เพจอยู่ครบนะ ด้านหลังแต่เพจมันจางแล้วนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รบกวนหน่อย ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบนะครับ ตอนนี้ล้อเข้ามาเยอะนะครับ แทบจะไม่มีที่เก็บแล้วไงฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เม้นมาบอกหน่อยว่าอยากล้อในดวงใจของพวกท่านคือล้ออะไรนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สามนาทีมีค่า พยายามจะอัปโหลดให้ทุกวัน อุ้ยชนหมด <laughs> นี่ ผมว่าใส่ซูบารุอ่ะ ใน Google หล่อมากนะ ใช่ ผมลองไปหาดูใน Google นะพิมพ์ wwork xt เจ็ด นะฮะ แล้วก็ Subaru จะขึ้นเลยสู่อยู่ใน เอ่อแมวแมวผอมแมวอ้วนมีหมดเลย จะเป็นล้อรุ่นใหม่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ Purim Pro Shop เหมือนเดิม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สาม สอง นะครับ อ่า ไอ ดี ก็ Purim Pro นะครับ เหมือนเดิม ดูของได้ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะจ้า ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม